กลับมาเดินทางกันต่อช่วงนี้อย่างที่บอกคุณผู้ฟังไว้นะคะ ว่าเราจะมาเกาะติดสถานการณ์น้ำที่จังหวัดนนทบุรีกันค่ะ ว่าปีนี้สาหัสแค่ไหนอย่างไรสถานการณ์ล่าสุดด้วยนะคะ อยู่กับทางด้านของคุณสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ทราบมาว่าในพื้นที่ของเทศบาลนครนนทบุรีตอนนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมรับมือในเรื่องของสถานการณ์น้ำแล้วด้วยใช่ไหมคะ แล้วสถานการณ์น้ำในพื้นที่เทศบาลนครนนทบุรีตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือน้ำช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ลงก็ลงเบอร์เขาอยู่ในนี้นะเดี๋ยวอีกสัก2 วินาทีเอาโอเค นะ เบอร์ น้ำเนี่ยนะครับทางเหนือเนี่ยปล่อยมาเยอะ
ค่ะ
นะครับ แล้วน้ำเวลาลงตอนนี้ก็ลงไม่เยอะ ลงไปเยอะทำจะปล่อยไปอีก ลงมาแค่2 เมตร 30ตอนนี้ขึ้นไปอีกแล้ว
ค่ะ
วันนี้น้ำสูงสุดวันนี้ก็ถึง2 เมตร 76 เซนติเมตร
2 เมตร 76
นะครับของ ต่ำกว่าปี54เนี่ย ประมาณ43 เซน
ค่ะ ต่ำกว่าเมื่อปี 54ที่น้ำท่วมใหญ่น่ะ
น้อยก็
ใช่ไหมคะ
43 เซน
43 เซนติเมตร
แต่น้ำกำลังยังทางเหนือยังมาเรื่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
ก็คาดว่า อาจจะใกล้เคียงหรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ
อ๋อ ค่ะ แล้วถ้าอย่างนี้เนี่ย จุดไหนที่น่าเป็นห่วงที่สุดคะนายกเทศมนตรีคะ
เรา ของนนทบุรีเนี่ย มันติดแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
10 กิโลเมตร นะครับเราก็ทำทุกจุดเลยนะครับ
ค่ะทำทุกจุด
มันก็
คือโดย
ต้องเสริมตามจุดต่างๆ
ค่ะ เราเสริมอะไรบ้างแล้วคะมีกั้นกระสอบทรายมีวางแนวคันกั้นน้ำแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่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 ครับใช่ครับ ก็ทำทุกจุดเลยครับเพราะ วันนี้ก็เยอะแล้วมันก็มีแตกไปบางจุดนะครับ
ค่ะ
บางจุดมันพังบ้างอะไรบ้างนะ แต่ก็ แก้ไขได้นะครับ
ค่ะอันนี้ก็คือป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ชั้นในแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ มีการเร่งสร้างคันกั้นน้ำกันแล้วด้วยถูกต้องไหมคะ
นี่ ทีนี้ก็บางจุดเนี่ยพอเรากั้นอยู่เนี่ยครับ
ค่ะ
บางชาติบางคนนอกแนวคันกั้นน้ำเนี่ย พอเห็นบ้านตัวเองท่วมก็เลยรื้อกระสอบทราย
อ๋อ
ให้ท่วมเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
อย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเข้าไปเคลียร์เดี๋ยวรื้อเดี๋ยวเรียงเดี๋ยวรื้อโอ้อย่างนี้ยุ่งปวดหัว เจ้าที่ทุกคนไม่เข้าใจว่า
อ๋อ
คนอยู่นอกแนวคันกั้นน้ำต้องเสียสละ
ค่ะ
ต้องยอมรับ ถ้าเราลื้อไปเนี่ยนะครับพอน้ำมันท่วมเหมือนกันหมดเนี่ยก็จับจ่ายใช้สอยอะไรไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเราข้างนอก เรายอมเสียสละนะ แล้วภายในไม่ท่วมก็จับจ่ายใช้สอยได้แล้วเทศบาลก็จะไปดูแลเรื่องอาหาร เรื่องข้าวสารอาหารยารักษาโรคสะพานเดิน
ค่ะ
ทางเท้าต่างๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
คือบางคนก็พอเครียดแล้วเราก็ไม่ไป ต้องก็ไปรื้อกระสอบทิ้ง
อ๋อ
กระสอบทิ้งน้ำก็ทะลักเราก็ต้องไปปิดอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ตรงจุดไหนบ้างคะนายกเทศมนตรีคะที่ตอนนี้เนี่ยมีรอยรั่วแล้วเราก็ไปทำ เพิ่มเติมให้อะค่ะ
รั่วที่ ตรงข้างๆไปรษณีย์นนทบุรีแต่ก็ทำเสร็จแล้วตรงนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำก็จะข้ามตรงพระรามห้าก็ทำเอาหินคุกไปเรียงแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็มันก็มีจุดต่างๆตรงหน้า หอนาฬิกาก็มีแตกหลายจุด ก็ทำอยู่ตอนนี้ก็เรียบร้อยดีก็เริ่มเบา
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือทุกรอยรั่วเราอุดได้หมดแล้วใช่ไหมคะ
นะครับ ก็ทำตลอดนะครับเพราะว่าบางทีทำตรงนี้เสร็จพรุ่งนี้ก็กระสอบทรายก็ต้องพรุ่งนี้ก็จะเกณฑ์นักกีฬา มาช่วยกัน
อ๋อ
ก่อกระสอบทรายนะครับ
อันนี้ก็คือตามสถานการณ์น้ำด้วยที่เราจะทำเพิ่มขึ้นที่ทำไว้เนี่ยเห็นบอกว่ามีกระสอบทรายเป็นหมื่นใบเลยใช่ไหมคะ
เป็นแสนใบ
เป็นแสนใบแต่ทำไปแล้วเป็น50,000หรือเปล่าเอ่ย ใช่ไหมคะที่วางไปแล้ว
ทำไปกว่า 50,000เหลือแสนลูกตอนนี้เราเตรียมอยู่
อ๋อเราอะเตรียมไว้ประมาณแสนกว่าแต่ตอนเนี้ยเราอุดเรากั้นไปแล้วเนี่ย50,000ใบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่กว่า 50,000 แล้วนะทำไปกว่า 50,000
อ๋อค่ะเห็นบอกว่ามีการนำแท่งปูน barrier ไปวางหลังแนวกระสอบทรายด้วยเพื่อรองรับน้ำด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะนายกเทศมนตรีคะ
คืองี้ท่าน barrier ที่เราตรงไอ้บริเวณเรือนจำกลางบางขวางเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันเราเอา barrier ไปทำแล้วเราหลัง barrier ด้านในก็เป็นกระสอบทรายที่จะเรียงเพราะไม่ให้รถเข้าไปโดนไม่งั้นรถเข้าไปจอดกระแทกกระสอบทรายเนี่ยมันพังมาจะมีความเดือดร้อนก็เอา
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
barrier ไปเรียงไว้ก่อนเพื่อไม่ให้รถเข้าไปจอด
ค่ะ
เพราะบางคนขับรถเนี่ยพอไม่มีที่จอดก็ขับเข้าไปจอดไปกระแทกกระสอบทรายพังลงมาน้ำก็เข้าเนี่ย
ค่ะ นะคะ
ก็เลยต้อง barrier ไปเรียงนะฮะ
อืมแล้วทีนี้ตอนนี้เนี่ยเรามีการสั่งการยังไงบ้างคะในการเตรียมพร้อมรองรับน้ำที่อาจจะเพิ่มมาอีกที่ท่านนายกเทศมนตรีบอกไว้
ก็ เต รียมวันนี้กันพรุ่งนี้ นักเรียนกีฬานะครับ
ค่ะ
ก็จะมาช่วยกรอกกระสอบทราย
อ๋อ
แล้วก็มีพี่น้องชุมชนต่างๆเนี่ยใครมีจิตอาสามาช่วยก็โอเคมีสองส่วนที่สนามบินน้ำส่วนหนึ่งกับที่ท่าน้ำนนทบุรีส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ก็เราก็เลี้ยงกระสอบทรายกันทุก กรอกกันตลอดเวลานะครับไม่ได้หยุดนะครับในส่วนนี้
ค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยมีพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบไปแล้วกี่ครัวเรือนนะคะเราช่วยเหลือยังไงบ้างแล้วคะ
อยู่ด้านนอกคันกั้นน้ำเนี่ย 3,000 กว่าครัวเรือนนะครับ
ค่ะ
ทางเทศบาลก็ กำลังทำสะพานทางเดินเท้าบ้างในส่วนนี้นะครับแล้วก็เตรียมที่จะ แจกข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรคต่างๆยาแก้น้ำกัดเท้ายาแก้ตาแดงแก้ท้องเสียนะครับน้ำดื่มกำลังทำเรื่องประมูลอยู่นะครับ
ค่ะ อ๋อแล้วเกี่ยวกับน้ำท่วมตอนนี้เนี่ยทางชาวนนทบุรีเองเขามีการแจ้งขอความช่วยเหลือหรือว่า ให้ข้อมูลเรื่องไหนเข้ามาบ้างอะคะท่านนายก
ตอนนี้นะครับเราก็มีนะครับ หลายภาคส่วนภาคเอกชนเช่นบริษัทไนท์แอร์เรียนนะครับ เขาก็ เพราะเด็กทำงานตลอด24 ชั่วโมงปีหลายกะ
ค่ะ
เขาก็มีข้าวสาร มันมีข้าวกล่องอะไรมาแจกนะครับ
อ๋อ
เอามาดูแลกัน
ค่ะ
มี บริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยก็ทำเอามาให้เพราะว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วก็ทางเราก็มีแม่ครัวอยู่แต่บางคนก็มีจิตอาสาที่เขาเห็นด้วย
ค่ะ ค่ะ
เห็นอยากจะมาช่วยนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณภาคเอกชนที่มาช่วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างเป็นต้นว่า ตอนนี้ถ้ามาช่วยกันกรอกกระสอบทรายก็จะดีมาก เพราะเรากรอกก็ไม่ทันจริงๆตอนนี้อาศัยนักกีฬาพวกนี้จะเกณฑ์นักกีฬามา100
อ๋อ ค่ะ
กว่าคนนะครับจะมา ลงพื้นที่กรอกกระสอบทราย
ค่ะที่ท่านนายกเทศมนตรีบอกว่ายังไม่พอเนี่ยกรอกเท่าไหร่ก็ยังไม่พอตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่เท่าไหร่คะแล้วเราตั้งเป้าว่าเราต้องเตรียมพร้อมไว้เท่าไหร่สำหรับกระสอบทรายที่จะให้นักเรียนมาช่วย
แล้ว อี กแสนกว่าลูกนะครับเพราะว่าเราต้องเสริมเวลาเพราะมันติดแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยความยาว10
อีกแสนกว่าลูก ค่ะ
กิโล
ค่ะ
นะครับเพราะตอนจุดที่มัน ทำไปมันใกล้จะทะลักเราก็ต้องเสริมไปอีก30 เซนอีก 3 ลูก
อา ค่ะ
อย่างเงี้ย
เราต้องการอีกแสนกว่าลูกตอนนี้เรามีกี่ลูกคะ
นะครับเพื่อ ก็มีแสนกว่าลูกนะฮะ
อ๋อ แต่ต้องกรอกเติมตลอดอย่างนี้เหรอคะ
ก็ใช่ครับใช่ครับต้องทำตลอดครับเพราะว่าบางที
อ๋อ
พี่น้องประชาชนเป็นต้นว่า จุดตรงวัดแคเนี่ยมันทะลัก
ค่ะ
แต่ตอนนี้ชาวบ้านก็ช่วยตัวเองให้เอาทรายไปลงเอาสอบไปแล้วก็มัดเขาเรียงกันเอง อย่างตรงว่าวัดกลางก็เช่นเดียวกันอย่างเงี้ยก็จะต่างคนต่างช่วยมีพี่น้องประชาชนมาช่วยกันอีกแรงหนึ่งถ้าลำพังเอาแต่ของเทศบาลเนี่ยเราคงทำไม่ทัน
ค่ะ ไม่พอใช่ไหมคะ
ไม่พอแต่เรามีอุปกรณ์เรามีพร้อมทั้งทรายทั้งกระสอบชาวบ้านเอาไปกรอกช่วยกันทำในส่วนนี้นะครับ
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ต้องเตรียมความพร้อมเพิ่มเติมก็คือการกรอกกระสอบทรายไว้ให้เพียงพออย่างน้อยเนี่ยเป็นแสนกว่าลูกเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะเรือน้ำมันมาทีเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะมากขึ้นอีกมากขึ้นทุกวัน
ค่ะ
เราก็ต้องเสริมคันกันนะครับ
นะคะแล้วณปัจจุบันนี้ค่ะที่เราไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยท่าน นายกรัฐมนตรีกระทบไปแล้วเนี่ยเป็นพันครัวเรือนเลยใช่ไหมคะ
3,000 กว่าหลังคาเรือนครับ
3,000 กว่าหลังคาเรือน
นอกแนวคันกั้นน้ำนะครับ
นอกแนวคันกั้นน้ำแล้วก็มีการป้องกันริมถนนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะและช่วงบ่าย 3ที่ผ่านมาเห็นบอกว่าท่านนายกเทศมนตรีเองก็ลงพื้นที่ไปตรวจเรื่องของการสร้างคันกั้นน้ำที่พื้นที่ของเรือนจำบางขวางด้วยตรงจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดใช่ไหมคะที่จะต้อง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแต่น้ำ
มีการดำเนินการ
มันจะข้ามถนนมานะฮะ
ค่ะ
แต่นี่เราอุดตามสถานการณ์อุดทางเข้าทางออกแล้วก็เอาหินคลุกไปโกะเลยไม่น้ำมันข้ามมา
ค่ะ
นะครับในส่วนนี้นะครับครับ
หินคลุกนี่เราสามารถต้านไว้อยู่ไหมคะตอนนี้
เดี๋ยวครับได้ครับถึงทุกเพราะรถมันทับได้ไงฮะถ้าเรากระสอบแล้วรถทับเนี่ยกระสอบจะแตกถ้าเอาหินคลุกลงโรยลงไปจะไม่แตก
อ๋อ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นที่เราดำเนินการมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยยังสามารถรองรับน้ำได้อยู่ใช่ไหมคะจากการประเมินสถานการณ์
ตอนนี้ในสถานการณ์ในเมืองนี่ยังอยู่ได้
ค่ะ
ยังไม่ท่วมเข้าเมืองเลยนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่มันเป็นกลิ่นตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยแต่เราประกันคือเมืองเนี่ยคือพื้นที่ทั้งหมด 38.9 ตารางกิโลเนี่ย
ค่ะ
เราก็เอาพื้นที่ชั้นในเนี่ยเราก็เหมือนไข่แดงเราต้องป้องกันเต็มที่นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้น
คือไม่ให้คนของท่านภายในเดือดร้อนอ่ะ
คนที่ได้รับผลกระทบณตอนนี้ก็คือชุมชนที่อยู่แนวริมน้ำถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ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 
ค่ะแล้วที่เราป้องกันกันก็คือเราไปช่วยกั้นคันแนวกั้นน้ำให้กับริมน้ำก่อนแล้วก็ชุมชนก่อนเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ล้นเข้ามาถ้าเกิดว่ามีปริมาณน้ำที่สูงกว่าที่เรารองรับไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับมันสูงขึ้นทุกวันนะครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้ก็จะมันเมื่อวานนี้สูง2 เมตร 70
ค่ะ
วันนี้2 เมตร 76พรุ่งนี้ก็อาจจะมากขึ้นไปอีกนะครับเพราะทางกรมชลประทานปล่อยน้ำมามากนะครับแล้วน้ำทะเลกระดุน
ค่ะ เราต้านได้สูงสุดเท่าไหร่คะ
จุดนี้ เราเคยได้3 เมตร 19 เซนนะครับ
โอ้3เมตร 19เซนณปัจจุบันนี้อยู่ที่
ตอนปี 54
2.76 เซน
ครับครับอีก40 เซนก็จะใกล้เคียงแล้ว
นะคะแต่ยังต้านไว้ได้อยู่ณตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีการดำเนินการเพิ่มเติมก็คือกรอกกระสอบทรายไว้เพื่อเตรียมพร้อม
ครับผมใช่ครับใช่ครับ ต้องเตรียมกระสอบทรายเตรียมพร้อมทุกอย่างนะครับทั้งไม้ทั้งกระสอบทรายทุกอย่างเครื่องสูบน้ำเตรียมทุกอย่างพร้อม
ค่ะ ค่ะ โอ
คือจะประมาทไม่ได้เลยเพราะทุกวันเนี้ย
้
ทำงานกันตลอด24 ชั่วโมงมี2 กะนะครับ
ค่ะ ท่านนายกเทศมนตรีคะณตอนนี้เนี่ย มีคำถามมาจากทางด้านของชาวบ้านด้วยว่าเราเนี่ยสามารถเอาอยู่ไหมคะสถานการณ์ณตอนนี้อะค่ะ
ถ้าขนาดนี้เราเอาอยู่นะครับตอนนี้ภายในเมืองยังอยู่แต่มันจะขึ้นทุกวันเราก็ต้องทำอย่างนี้ทุกวันนะ
ค่ะ อืม
ครับนี่ส่วนหนึ่งนะที่ฝากพี่น้องประชาชนว่า
ค่ะ
ที่มันจะเป็นปัญหาคือเราปิดข้างนอกในน้ำสูงมาก แต่ถ้าฝนตกมาแบบเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ โอ้
150 มิลลิเมตรเนี่ย
ค่ะ
ภายในเนี่ยก็ท่วมหมดเพราะต้องสูบออกอย่างเดียวแต่แล้วก็สูบได้ วันหนึ่งก็แห้งหมดนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องประชาชนว่าบางท่านจะเข้าใจผิดคิดว่าโอ๊ยทำไมฝนตกทำไมน้ำท่วมขนาดนี้เพราะประตูน้ำเราเปิดไม่ได้เลย
อ๋อ อ๋อค่ะ
เราใช้สูบออกอย่างเดียวเพราะมีประชากรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประมาณ 250,000 คนเป็นประชากรแฝงอีก 200,000 กว่าคน
ค่ะ
น้ำใช้ในครัวเรือนเนี่ยนะครับ คนหนึ่งเนี่ย ทั้งซักผ้าทั้งอาบน้ำทั้งอะไรเนี่ยคนประมาณ20 ลิตร
ค่ะ
แล้ว ละคน 500,000 คนเป็นน้ำเท่าไหร่
โอ
แล้วฝนตกมาเพิ่มอีกเป็นกันเท่าไหร่ทุกวันเนี่ยถ้าฝนไม่ตกก็ต้องสูบออกอย่างเดียวอยู่แล้ว
้ ค่ะ
ใช่ไหมครับสูบน้ำใช้อย่างเดียวเนี่ยใช่ไหมถ้าฝนเทไปอีกก็มันก็เป็นปัญหาอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่เทศบาลก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับก็พยายามทำอย่าง 100% พูดง่ายว่า ช่วงเดือนกว่าๆเนี่ยเรายังไม่ได้หยุดเลยนะครับ เราทำกันนะครับ
อ๋อ ถ้าเทียบกับปี54ตอนนี้เราสาหัสหรือยังคะท่านนายกเทศมนตรีคะ เพราะเรายังรับน้ำได้อยู่ใช่ไหมคะ
ปี 54 เนี่ย ปี54เนี่ยนะครับ ตามคันกั้นน้ำเขื่อนบรรจงศรีแตกมันลงทุ่งไปหมด แต่น้ำก็ยังเยอะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ปีนี้เขาป้องกันกันอย่างดีน้ำมันก็ลงเป็นซองเป็นรูปกระบอกลงมาเลย
ค่ะ
มันก็เยอะขึ้น น้ำก็ยกตัวสูงขึ้นถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะทุกพื้นที่เนี่ยต่างคนต่างสร้างคันกั้นน้ำก็ยกตัวสูงขึ้นถูกไหมฮะ
อืมค่ะค่ะ
เมื่อปี54เนี่ยเขื่อนมันแตกแล้วมันลงทุ่งไปหมด เห็นไหมฮะ ปีนี้มันก็เลยสูงขึ้นแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่า3 เมตรกว่าก็ยัง
ยังได้อยู่
ชั้นในเนี่ยเรารับชั้นในเต็มที่นะครับเพราะว่า
อ๋อ
เราจะยอมให้กับชั้นในไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นศูนย์ราชการกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงพาณิชย์นะครับปปช.
ค่ะ
กองสลากนะครับห้างสรรพสินค้าห้างเดอะมอลล์ห้างพันทิพย์นะ
ค่ะ
ครับทุกอย่างเนี่ยมันศูนย์ราชการมันอยู่ข้างในครับ
เราก็เลยต้องป้องกันตรงนี้ไว้ก่อนเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมันเข้าไปสู่ในพื้นที่เศรษฐกิจแล้วก็สถานที่สำคัญต่างๆเพราะฉะนั้นณปัจจุบันนี้เนี่ยชาวนนท์หรือว่าทุกท่านที่เขาฟังอยู่เนี่ยก็คือเราเนี่ยยังรองรับน้ำไว้ได้นะคะเพราะว่าเรารับได้สูงสุดที่3เมตร19แต่ณตอนนี้อยู่ที่2เมตร70
ศูนย์การค้าอยู่ข้างในด้วย ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
76
6
ใช่ไหมคะ
ครับครับ
ก็ยังสามารถที่จะเอาอยู่นะยังรับมือได้นะคะท่านนายกเทศมนตรี
ครับผมครับผมครับ
ให้ความมั่นใจพี่น้องประชาชนนะคะ
ก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนนะครับถ้าเผื่อท่านมีจิตอาสาที่จะมาช่วยเขาพวกนี้พวกเกณฑ์นักกีฬา
ค่ะ
มาร่วม200 คนก็จะมาช่วยกรอกพวกนี้นะครับ
ค่ะโอ้
ก็ คือพนักงานเรามันไม่ได้หยุดเลยเป็นสองกะมันทำก็ไม่หยุดเลยนะครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใคร
ตอน ระยะเวลา
สะดวกก็
เดือนกว่า2 เดือนเนี่ย
เชิญชวนไปได้
ได้ครับ ขอบคุณมากครับครับครับขอบคุณมากครับ
นะคะ นะคะท่านนายกเทศมนตรีคะขออีกหนึ่งคำถามค่ะพอดีมีทีมงานส่งข้อมูลมาในพื้นที่เขาบอกว่าซอยนนทบุรี 11/5 ขอสะพานไม้ไปแล้วแต่ยังไม่มีใครเข้าไปช่วยเหลือเด็กๆที่โรงเรียนเนี่ยลำบากมากเห็นบอกว่ามีหลายคนแจ้งเข้ามาค่ะนายกคะ
คืออย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราจัดซื้อไม้อยู่เพราะยังไม่ประกาศเป็นเขต อุทกภัยนะเอาภัยของอุทกภัย
ค่ะ
เราก็เลยจัดซื้อได้ทีละน้อยๆแต่นี้จะจัดซื้อใหญ่เนี่ยจะต้องไปประกาศภัยตรงนี้ก่อน
อ๋อ ค่ะ
นะครับตอนนี้กำลังประสานกับปภ.อยู่นะครับว่าเราจะได้ซื้อรถใหญ่ๆมาทำช่วยชาวบ้านทีเดียวได้เลย
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็คือต้องให้
แล้วก็ถุงยางชีพก็ยังแจกไม่ได้เพราะยังไม่ประกาศเป็นภัยพิบัติ
ค่ะ อืมเราดำเนินการ ตามขั้นตอนนี้ก่อนใช่ไหมคะอยู่ระหว่างประสานงานนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้และเด็กๆนักโรงเรียนเขาจะไปกันยังไงได้บ้างนะคะนายกคะ
คือสะพานทางเดินเท้าเนี่ยเราทำอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้น้ำมันขึ้นเกินจากนั้นเข้าไปอีกเข้าใจไหมครับ
อ๋อน้ำมันท่วมสะพานอะพูดง่ายๆอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็เดินไม่ได้
ใช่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 ครับ
ค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวไปเสริมให้นะครับ
อืมอ่ะอันนี้ท่านนายกเทศมนตรีรับเรื่องให้แล้วด้วยนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างการประสานงานด้วย
ได้ครับผมครับได้ครับ
สุดท้ายค่ะนายกจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนไหมคะชาวนนทบุรีด้วยแล้วก็
ได้ครับ
ท่านที่ฟังอยู่
ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับเราก็ต้องไม่ประมาทนะครับ
ค่ะ
ทำให้บัตรป้องกันเต็มที่นะครับ ในส่วนนี้นะครับคนที่อยู่ริมน้ำก็ต้องขอขอบคุณคนที่อยู่ริมน้ำ
อ๋อค่ะ
3,000 กว่า 3,000 กว่าครัวเรือน
เสียสละให้นะคะ
เขา เสียสละให้แล้วก็ไม่รื้อคันน้ำไม่ทำอะไรช่วยเหลือ
ค่ะ
เขาก็เข้าใจว่าถ้ามันพังไปหมด มันจับจ่ายใช้สอยไปไหนก็ไม่ได้แต่ทุกวันนี้เขายังจับจ่ายได้แต่คนภายในก็ต้องช่วย
ค่ะ
เอื้ออาทรเขาด้วยเพราะเห็นใจว่าเขาอยู่ท่วมนะน้ำขึ้นน้ำลงก็แล้วก็เราช่วยกันดูแลแบบว่า เห็นใจคนที่อยู่ด้านนอกนะครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คนที่อยู่ด้านนอกที่เสียสละและไม่ทำลายเขื่อนมี 3,000 กว่าหลังคาเรือนนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วเราจะเห็นว่าเป็นอย่างนี้ทุกปีแต่เดี๋ยวนี้เราก็จะเตรียมจัดซื้อนะครับ พวก ถุงยางชีพนะครับให้กับพี่น้องที่อยู่ 3,000 กว่าหลังคาเรือนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้แต่สะพานทางเดินเท้าเนี่ยนะครับที่เราทำไปแล้วเนี่ยมันท่วมล้นขึ้นมาเดี๋ยวก็จะเสริม ทางเดินให้นะครับ
อ๋อนะคะเรื่องของสะพานไม้ที่จะเสริมเพิ่มเติมให้นะคะแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบที่อยู่ริมน้ำเจ้าพระยานะคะ
ใช่ครับครับผม
ให้ด้วยนะตอนนี้เราก็ป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยเข้าสู่พื้นที่ในเมืองที่ได้รับผลกระทบเรื่องของสถานที่ราชการต่างๆด้วยนะคะ
ก็ต้อง เพราะว่านนทบุรีเนี่ยติดแม่น้ำเจ้าพระยาความยาว 10 กิโลเมตรนะครับ
ค่ะ ยาวหน่อย
มันเป็นเรื่องที่ยาว10 กิโลเมตรที่เราต้องป้องกันเลยนะครับจากนั้นก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนว่า
ค่ะ
ถ้าเรามาช่วยกันนะครับศูนย์ที่กองกระสอบทรายเนี่ยมีศูนย์อยู่ที่
อยู่ไหนคะ
สนามบินน้ำนะครับป้องกันสนามบินน้ำ แล้วก็มันที่ท่าน้ำนนท์หอนาฬิกานะครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆภาคส่วนที่มาช่วยวันนี้ก็มีชุมชนมาช่วยกันเยอะนะครับ
ค่ะ
ช่วยกันกรอกทรายช่วยกันผูกเชือกช่วยกันทำ ในส่วนต่างๆที่ต้องใส่ความร่วมมือจากภาคประชาชนด้วยนะครับ
ค่ะนะคะ ได้เลยต้องขอบพระคุณทางด้านของนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีด้วยนะคะที่ให้ข้อมูลวันนี้แล้วก็ยืนยันให้ทราบว่าณตอนนี้เนี่ยทางด้านของเทศบาลเองก็ดำเนินการอยู่ในทุกเรื่องแล้วก็ทุกภาคส่วนด้วยนะคะ
ครับ ครับผมก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าเราก็ต้องอยู่ในความไม่ประมาทตอนนี้ก็จะมีขอร้องพวกเรือด่วนเรือ
ค่ะ
ต่างๆเล่นเดินแล่นด้วยความระมัดระวังเพราะว่า
ค่ะน้ำ
คนที่อยู่บ้านริมน้ำพื้นมันแตะน้ำทำให้พื้นอาจจะได้รับความเสียหายในส่วนนี้ก็ฝาก
ค่ะ
ให้กรุณาช่วยเล่นด้วยความระมัดระวังอย่าได้ขับเร็วมากนะครับลูกคลื่นมันใหญ่มันพื้นบ้านจะเสียหายนะครับในส่วนนี้
นะคะได้เลยค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะส่งกำลังใจให้ในพื้นที่ด้วย
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี นครนนทบุรีคุณผู้ฟังให้ข้อมูลเรานะคะแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยเห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่ได้หยุดกันเลยสักวันนะคุณผู้ฟังเตรียมความพร้อมลงพื้นที่กันแล้วก็กระสอบทรายต่างๆนะคะณตอนนี้เนี่ยก็มีการเชิญชวนนะถ้าเกิดว่าท่านใดจิตอาสาอยากจะไปสะดวกนะก็สามารถไปร่วมกันกรอกกระสอบทรายได้พรุ่งนี้เขาก็มี นักเรียนนักกีฬาใช่ไหมคะที่จะไปร่วมกันนะคะท่านนี้ ใครสะดวกก็สามารถไปร่วมได้เหมือนกันแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยทางด้านของชาวบ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะที่ได้รับผลกระทบไปกว่า 3,000 หลังคาเรือนเนี่ยที่เสียสละ นะคะอยู่ในพื้นที่นี้แล้วก็เรื่องของกระสอบทรายแนวคันกั้นน้ำต่างๆนะคะก็ช่วยกันแจ้งข้อมูลแล้วก็ได้รับผลกระทบไปก่อนคุณผู้ฟังเพราะว่าเขาต้องกั้นน้ำไว้นะไม่ให้น้ำเนี่ย ล้นลงมาล้นเข้ามานะคะในพื้นที่เมืองด้วยก็คือในสถานที่ราชการต่างๆแล้วก็ณปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ฟังที่ทางด้านของนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีได้เพิ่มเติมไว้ให้ก็คือยังรองรับน้ำได้อยู่นะคะตอนนี้เนี่ยน้ำเพิ่มระดับอยู่ที่ 2.76 เมตรแต่ว่าของเขาเนี่ยรับได้สูงสุดอยู่ที่3เมตร19นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยกันด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็คงจะได้ติดตามกันต่อสำหรับเรื่องของสถานการณ์น้ำนะคะ ในพื้นที่ของเทศบาลนครนนทบุรีค่ะ
ทุกวันที่เราให้บริการ
91 สวัสดีครับ
ทุกวันที่เราให้ข้อมูลข่าวสารและการจราจร